สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาอวัยวะของเรานะคะ ก็คือมือด้วยการล้างมือ7ขั้นตอนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนการล้างมือนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือฝ่ามือทั้งสองข้างมาถูกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถูนะคะ ถูแบบนี้นะคะ ถูแบบนี้ นับ1ถึง10ไปในใจนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ใช้หลังมือ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือนะคะ แบบนี้นะคะ สลับข้างด้วยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่3นะคะ ใช้ฝ่ามือถูซอกนิ้วมือนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราล้างนะคะ เรากางนิ้วออกให้กว้างๆนะคะ แล้วเราก็เอานิ้วซอกนิ้วนะคะ มาถูนะคะ ถูกันนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ใช้หลังมือถู ฝ่ามือนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆข้างหนึ่งกำมือไว้นะคะ แล้วก็สลับข้างนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนที่5นะคะ เอา ฝ่ามือถูหัวแม่มือนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สลับข้างนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่6นะคะ ใช้ปลายนิ้วนะคะ แล้วก็เอามาถูที่ฝ่ามือนะคะ ปลายนิ้วทั้ง5นิ้วเลยนะคะ เอามาถูแบบนี้นะคะ แล้วก็สลับข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่7นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถูข้อมือนะคะ ถูข้อมือนะคะ ในการล้างมือเด็กๆต้องใช้สบู่นะคะก่อนนะคะ เอาสบู่มานะคะ ถูให้เกิดฟองนะคะ เมื่อถูที่ข้อมือทั้งสองข้างแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เมื่อล้างน้ำเปล่าจนสบู่ออกหมดแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปเช็ดมือนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เมื่อเรารู้ขั้นตอนการล้างมือแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำใบงานนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ ใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ เป็นใบงานที่เกี่ยวกับ การดูแลรักษาอวัยวะก็คือมือนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ ดูนะคะ ใบงานใบนี้นะคะ คุณครูบอกว่าให้เด็กๆนะคะ จับคู่ลำดับการล้างมือและระบายสีให้สวยงามนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4ขั้นตอนในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ นะคะ เรามาดูนะคะ ในการล้างมือของเรานะคะ วิธีที่1นะคะ ในนี้นะคะ วิธีที่1 เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะเด็กๆภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือการไปล้างมือนะคะ ล้างมือที่อ่างล้างมือนะคะ เปิดน้ำแล้วก็เอามือไปรองใต้น้ำนะคะ นี่คือขั้นตอนที่1นะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ใช้วิธีการโยงเส้นนะคะ จากภาพนี้ไปหาเลข1นะคะ คือขั้นตอนที่1นะคะ เราโยงไปเลยค่ะ เด็กๆ ใช้ดินสอนะคะ ในการโยงเส้นนะคะ โยงไปเลยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ในภาพนี้นะคะ ก็คือการเอาสบู่นะคะ มาถูมือนะคะ สบู่นะคะ ก็คือภาพนี้นะคะ ภาพนี้คือขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2คู่กับเลข2นะคะ นี่ก็คือเลข2นะคะ เด็กๆเราจับคู่เลย ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราก็ถูมือนะคะ ถูมือเลยตามลำดับขั้นตอนที่คุณครูสอนไปนะคะ 7 ขั้นตอนนะคะ ถูให้เกิดฟองนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นขั้นตอนที่3นะคะ ขั้นตอนที่3คู่กับเลข3ใช่ไหมคะเด็กๆ ไหนเลข3คะเด็กๆโยงเส้นมาหาเลข3เลยนะคะ นี่คือเลข3นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ เมื่อเราถูมือครบ7ขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็ไปล้างมือนะคะ ด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่คือขั้นตอนที่4นะคะ ขั้นตอนที่4คู่กับเลข4นะคะ เด็กๆ เราก็โยงมาหาเลข4เลยค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ นี่คือขั้นตอนที่1นะคะ เด็กๆ โยงเส้นมาหาเลข1นี่คือเลข1นะคะ ต่อไปนี่คือขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2การเอาสบู่มาถูมือนะคะ คู่กับเลข2นะคะ นี่คือเลข2นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่3ก็คือการถู
ถูมือทั้ง7ขั้นตอนนะคะ อยู่ในขั้นตอนที่3นะคะ เราก็โยงเส้นมาหาเลข3นี่คือเลข3นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่4เมื่อเราถูมือครบ7ขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็ล้างมือนะคะ เด็กๆล้างมือด้วยน้ำเปล่านะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ นี่คือเลข4นะคะ เด็กๆ หลังจากนั้นเราก็ระบายสีนะคะ เด็กๆให้สวยงามเลยนะคะ เราก็มาระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ เด็กๆค่ะเมื่อเราโยงภาพคู่กับลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายสีกันเลยนะคะ ระบายสีนะคะ คุณครูใช้สีไม้นะคะ เด็กๆ สีไม้แบบนี้นะคะเตรียมสีมาแล้วนะคะ เราก็มาระบายกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีนะคะ รูปนี้ก่อนนะคะ มือนะคะ คุณครูใช้สีนี้นะคะ สีครีมนะคะ เด็กๆ มือนะคะ สีครีมนะคะ เด็กๆ เวลาระบายสีนะคะ เด็กๆต้อง ระบายให้อยู่ในรูปภาพนะคะ แล้วก็จับสีจับแบบนี้นะคะ เด็กๆ จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ เวลาจับสีนะคะ จับแบบนี้ จับแบบนี้ น้ำนะคะ น้ำเป็นสีฟ้านะคะ เด็กๆ น้ำเป็นสีฟ้า น้ำเป็นสีฟ้า แล้วก็นี่นะคะ ก๊อกน้ำนะคะ ก๊อกน้ำสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆ ทำแบบนี้นะคะ เวลาระบายสีนะคะ ของใครที่ออกข้างนอกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าพยายามนะคะ ให้ระบายสีในภาพในกรอบรูปของมันนะคะ ต่อไปรูปที่2นะคะ คุณครูใช้สีครีมเหมือนเดิมนะคะ รูปที่2เวลาเราล้างมือนะคะ เราต้องถูให้ทั่วนะคะ เด็กๆ มือของเราจะได้สะอาด ไม่มีเชื้อโรคนะคะ ถูนะคะ ถูให้ทั่วเลยนะคะ ตามขั้นตอนที่คุณครูบอกนะคะ เมื่อตะกี้นะคะ 7 ขั้นตอนนะคะ การล้างมือ
เวลาเราถูมือนะคะ เราต้องใช้สบู่นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ รูปต่อไป รูปที่3นะคะ เวลาเราถูสบู่เห็นไหมคะเด็กๆ มันจะเกิดฟองเยอะเลยนะคะ มือของเราก็จะสะอาด และก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเด็กๆ นี่นะคะ รูปสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นี่นะคะ นี่ โอเคนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ ของคุณครูนะคะ เด็กๆ เด็กๆทำได้ไหมคะ ของเด็กๆนะคะ คนไหนที่ระบายออกข้างนอกก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ของคุณครูเสร็จแล้วยังคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ